In audio.
สวัสดีครับทุกท่าน ผมขออนุญาตมาแนะนำหน่วยงานที่เรียกว่า URDI หรือหน่วยวิจัย และพัฒนาเมืองอัจฉริยะ Urban Research and Development Intelligence Unit ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นภายใต้บริษัท Auros จำกัด มีการดำเนินงานเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ การปรึกษาด้านการพัฒนาเมือง เพื่อคงไว้ซึ่งความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมของรุ่นปัจจุบันไปสู่รุ่นอนาคต วัตถุประสงค์ของหน่วยวิจัยและพัฒนาเมืองอัจฉริยะมีอยู่ สี่ ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือการศึกษาวิจัยและพัฒนาโครงการในด้านการพัฒนาเมือง ที่บูรณาการองค์ความรู้อย่างสร้างสรรค์ ประเด็นที่ สอง ก็คือการบริการที่ปรึกษาและต่อยอดธุรกิจในคลัสเตอร์อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมือง ประเด็นที่ สาม ก็คือการยกระดับองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญหรือการทำ capacity building ตัวที่ สี่ ก็คือการดำเนินกิจการที่เกี่ยวข้อง เช่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อรองรับการพัฒนาและการเติบโตของเมือง วิสัยทัศน์ของเรานะครับ คือการเป็นสถาบันวิจัยและพัฒนาเมืองที่มีการผนวกองค์ความรู้ร่วมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม สู่การผลิตผลที่มีความสามารถในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเมือง เราจะเห็นภาพว่าเมืองในเมืองในปัจจุบันและเมืองในอนาคต จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลของเมืองหรือสิ่งที่เรียกว่า Urban Data เพื่อจะนำมาสู่การวิเคราะห์ ชี้นำและสร้างภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จะเห็นภาพตรงกันว่า ในการพัฒนาเมืองเราไม่ได้ทำเพื่อยุคปัจจุบันเท่านั้น แต่เราเป็นการวางแผนเพื่ออนาคต ดังนั้นคำถามสำคัญที่เป็นประเด็นในการพัฒนาเมืองมาทุกยุคทุกสมัยคือในอนาคตชีวิตเมืองและเศรษฐกิจของเมืองจะเป็นยังไง สิ่งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำการศึกษาและมีฐานความรู้อย่างเหมาะสมก็คือการใช้ข้อมูลเมืองที่มีอยู่มากมาย มาทำการรวบรวมประมวลผลทำการบูรณาการสู่รูปแบบของการวิเคราะห์ที่เหมาะสม เพื่อจะบอกว่าณสถานการณ์ ปัจจุบันเมืองมีรูปแบบอย่างไร และจะมีแนวโน้มทิศทางอย่างไร เพื่อจะนำไปสู่ภาพในอนาคตอย่างเหมาะสม เพื่อการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทั้งของภาครัฐของภาคเอกชน และของประชาชน เพื่อสอดคล้องกับการพัฒนาต่อไปในอนาคต ดังนั้นการที่จะเห็นภาพของเมืองในอนาคตได้อย่างชัดเจนและเตรียมมือนะครับ เตรียมการรองรับในการที่จะพัฒนาในอนาคตได้อย่างถูกต้องเหมาะสม มีความจำเป็นต้องพัฒนาทั้งสองด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือการพัฒนาเรื่องขององค์ความรู้ ทั้งองค์ความรู้ในการคาดการณ์อนาคต องค์ความรู้ในการเล่นกับข้อมูลเมืองที่มีอยู่ในหลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นในมิติของภาครัฐจะต้องพัฒนาอย่างไร ภาคเอกชนต้องพัฒนาอย่างไร ปัจเจกหรือคนเป็นประชาชนต้องทำอย่างไร อย่างที่สองก็คือการพัฒนา ความสามารถของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองทั้งโดยตรงและโดยอ้อม ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองโดยตรงว่าจะเป็นภาครัฐ หรือตัวภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาพื้นที่ขนาดใหญ่ หรือนักพัฒนาที่ดินทั้งหลาย หรือคนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาต่างๆ ที่ใช้ข้อมูลเมือง หรือใช้ผลการวิเคราะห์ของเมืองในการทำการ ประกอบกิจการของตัวเอง ผมลองยกตัวอย่างว่าในในประเทศอื่นๆ คนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองทำงานได้ในหลากหลาย ทำงานได้ในหลากหลายธุรกิจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบของการเงิน และเรื่องของระบบของการธนาคาร ก็ต้องการนักพัฒนาเมืองหรือนักวิเคราะห์เมือง ในการที่จะทำการวิเคราะห์รูปแบบของการเปลี่ยนแปลงของเมืองต่อไปในอนาคตเพื่อจะออกสินเชื่อนะครับหรือออกมาตรการทางการเงินได้อย่างเหมาะสม ผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ก็ต้องคาดการณ์นะครับหรือเห็นภาพของเมืองทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เพื่อที่จะทำให้เขาจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานทั้งของภาครัฐและของภาคเอกชนได้อย่างเหมาะสม ดังนั้น หน่วยงานวิจัยและพัฒนาเมืองอัจฉริยะของเรา จึงเป็นหน่วยงานที่จะจัดเตรียมทั้งองค์ความรู้ และการพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคคล และเรื่องของบุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งโดยตรงและโดยอ้อมกับการพัฒนาเพื่อเมืองเพื่อรองรับชีวิตเมืองซึ่งจะเป็นชีวิตหลักนะครับของประชาชนพลเมืองต่อไปในอนาคตครับ ขอบพระคุณครับ
In audio. In audio. In audio.